หกโมงเย็น
ผมก็นึกว่าหาปลา
เรียกใครไม่เห็นใครอะไม่มีใครช่วย
โอ้ ยายตกเหรอ
ยายตกมาเลยจะหายายไปหาหมอไง ตั้งแต่วันแล้ว
ฮะ
ตั้งแต่หกโมงเย็น
ผมก็นึกว่าหาปลา
เรียกใครไม่เห็นใครอะไม่มีใครช่วย
โอ้
ยายเดินไม่ได้ด้วย
ผมนึกว่าหาปลานะเนี่ย
ไม่ใช่หาปลา
เดี๋ยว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 
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกยายแอลยายแอลก็ไม่ยิน
โอ้ย
เดิน
เดี๋ยวนะ
ยายเลยแม่ช่วยแล้ว
ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เดิน
อ่ามือข้างนั้นมา
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยแต่เช้าไปแล้วสองสองสามชั่วโมง
ตั้งแต่กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
สามชั่วโมงกว่าแล้วมั้งแต่หกโมงไอ้ฮะ
ผมเดินมาแล้วรอบนึงเมื่อกี้ผมนึกว่าหาปลาผมใส่หูฟังอยู่
ไม่ใช่หาปลา
เดี๋ยวนอนหงายเดี๋ยวผมเรียกเรียกใครมาช่วย
นะกระเป๋าโน้นนะ
โอ้ยตายตาย เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โทรศัพท์ยายอยู่ในโน้นน่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ต้องให้นั่งก่อน
นอน เดี๋ยวเอาขาขึ้นมาก่อน
ยายก็ไม่ได้แล้วก็เดิน
โอ้ยเมื่อกี้ปะยายเรียกผมเหรอ
เรียก
ผมวิ่งไปรอบนึงแล้วผมนึกว่าหาปลา
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ให้ยายนั่งก่อน
อ่ะ
ยายขาไม่ดีด้วย
จริงๆแล้วต้อง ขอบคุณนะฮะสำหรับ คำชื่นชมนะครับสำหรับคลิปคลิปที่ช่วยยาย ยายตกน้ำนะ แล้วก็ต้องขอโทษสำหรับคนที่เข้ามาเม้นตำหนินะครับ จริงๆแล้วตอนนั้นนะฮะ เรายืนมองยายอยู่ฝั่งตรงข้าม เราไม่รู้หรอกว่ายายพูดอะไรได้ยินไม่ชัดได้ยินแต่เสียงแหบๆแล้วก็เสียงมันร้องไห้ ผมก็เลยวิ่งอ้อมสะพานไป วิ่งอ้อมสะพานไป ก็ยังไม่ได้ยินว่าแกพูดอะไรก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย พอลงไปถาม คุย ตอนตอนที่คุยก็เอามือจับแกไว้นะเอามือจับแกมือแกไว้ พอรู้ว่า แกตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็วางโทรศัพท์ทิ้งเลย ก็ช่วยแกขึ้นมา มันถึงได้ยินแต่เสียงไงมันมันไม่เราไม่ได้แบบไปตั้งใจถ่ายอะไรประมาณนั้น แต่ก็มีคนมาตำหนิว่าเออทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย ถามว่าเสียใจไหมก็ ไม่ไม่ได้เสียใจครับเฉยๆ แต่ก็ ยังมีคนแบบให้กำลังใจเราอะไรเงี้ย ตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นก็ พยายามมองแกตอนที่ช่วยแกขึ้นมาก็มองอยู่ว่าแกบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ขาหักหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าแกได้ยินเหมือนแกบอกว่าขาชาไม่มีแรงอะไรเงี้ยเราก็แบบนึกว่าแกตกลงมาตลิ่งมันสูงนะคะ เราก็มองอยู่ว่าเออแกบาดเจ็บหรือเปล่าก็ค่อยๆดึงนะฮะ แล้วก็ถามแกไปด้วยตอนตอนที่ดึงก็คอยถามไปด้วย อยากอยากรู้ว่าแกมียังมีสติดีอยู่ไหมอะไรเงี้ยแบบมีสติไหมเวลา กู้ภัยมาจะได้จะได้ จะได้บอกอาการเขาไป ยายแกก็มีสติดีอยู่ครับก็อุ้มขึ้นมาแล้วก็ วิ่งไปร้านผัดไทยตรงข้ามนะ ตรงข้ามถนนอีก ก็วิ่งวิ่งไปไปไปบอกเขาเขาก็วิ่งเขาก็มีคนวิ่งมาวิ่งมาช่วยกันสองคนเนี่ยช่วยช่วยดึงยายช่วยช่วยอุ้มยายขึ้นไปอีก อีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมันมันเอียงตรงนั้นมันลาดเอียง แล้วก็พี่เขาก็โทรหากู้ภัยสักพักก็มีกู้ภัยมาไม่เกินสามนาทีครับกู้ภัยมา แล้วก็มีพี่ตำรวจมาก็สอบถามอาการอะไรเงี้ย เหมือนพี่กู้ภัยเขารู้จักกันนะฮะ รู้จักยายรู้จักชื่อยายด้วย อืมก็อุ้มขึ้นรถ อุ้มขึ้นรถไป แล้วก็มีพี่ตำรวจเขาก็มายืนคอยอำนวยความสะดวกตรงนั้น เขาสอบถามอะไรอย่างเงี้ย ก่อนไปยายแกก็ ก็เหมือนยกมือไหว้ขอบคุณอะไรเงี้ยแล้วก็จะยื่นส้มให้เราก็บอกว่าไม่เป็นไรยายเก็บไว้กินเถอะ แล้วก็ยืนมองมองยายไปจนจนรถลับลับตาไปนะแต่ไม่รู้ว่ากู้ภัยพาพาไปไหน ครับ เรื่องมันก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคำ เม้นชื่นชมนะครับแล้วก็ขอโทษสำหรับ เม้นที่มาตำหนินะครับ <coughs> ก็ ผมก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ ครับ เรื่องมันก็มีประมาณนี้นะครับ
หรือกฎหมายไม่มีความหมาย
เปิดศึกดวลปืน
ยิงกัน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ
ไฟไม่ทำตำรวจ